สบายดีพี่เด้อสบายดียับค่ำๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้เราก็สิกินหมูกระทะจ้า ขอบคุณเอ้ยออด
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณเอ้ยออด จากฮอลแลนด์นะจ้าพี่น้องเพิ่นกา อยากให้ครอบครัวได้กินหมูกระทะเพิ่นก็เลี้ยงทั้งเบิดสี่ครอบครัวครอบครัวเจซีครอบครัวเจเจียและครอบครัวพอลล่านั่นเองจ้าพี่น้อง แล้วกำลังลงมือหั่นจ้า เออแลกบ่
ได้ได้วี
แลกบ่ บางทีก็ฟังบ่ฮู้เรื่องนี่ มันอัดเสียงมันใส่เองเนาะ
เวียด เวียด
มีคอกกะถาดไฟจ่ายแลกบ่
มือถือ
แลกบ่
มีว่าไฟฟ้าบ่
แลกบ่
มาตอนตอนอีมีว่าเลยผู้เด้
พี่น้อง กำลังหั่นหมูอยู่จ้ะก็สิมีหมูมีปลาหมึกมีลูกชิ้นนั่นแหละพี่น้อง ของกินก็ได้สักนั่นแหละ แต่ส่วนที่ของหลายๆครับก็สิเฮ็ดข้าวปุ้นแจกมื้ออื่นพี่น้องวันคริสต์มาส ข้าวปุ้นแจกวันคริสต์มาสนะจ๊ะ
เออ ตีนไก่
ใส่ตีนไก่ใส่เลือด
พี่เด้ตีนไก่ตอนนี้
เห็ด ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง
นี่เออโค้ง
ไก่แม่นแม่น
อันนี้ข้าวปุ้นเขาก็ซื้อมาแล้วซาวโล
ไก่
นี่ก็เป็นจาน โฟมนะคะ แจกคริสต์มาสมื้ออื่นพี่น้อง อันนี้ก็ขอบคุณพี่ใบมอนเพิ่นก็ซอยมาคือกันจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า
ขอให้รวยเด้อผู้ใดส่งมา
ก็ได้บุญได้กุศลนำกันแล้วแหละจ้าเจริญรุ่งเรืองแล้วพอได้เฮ็ดก็ได้
รวยกันจ้า
ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
แม่น
ให้ลูกเราเงินให้มี
แล้วก็ มื้อเปิดโรงเรียนก็สิมีคนซอยหลายคือกันเพิ่นก็เว้าไว้แล้วแต่
ซื้อมาเลี้ยง
ยังบ่ฮู้มื้อก็ มื้อเปิดโรงเรียนก็สิเป็นวันที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่เคยติดต่อพอลล่าไปแล้วว่าสิซอยเรื่องโรคทานนะ ก็ต้องติดต่อนางมาใหม่เพราะว่า Messenger นะนะจำไม่ได้หรอกเพราะ Messenger ข้อความเข้าแต่ละมื้อมันหลายดอก เอฟ ซี หลายคนแล้วนะสิจำไม่ได้บอกพอเพิ่นบอกไว้ว่าฮอดมื้อแล้วทักมาบอกเอื้อยเด้อล่ะฮอดมื้อแล้วทักบอกเด้อบางทีเฮาก็แบบว่ามันหลายลายบางทีเฮาก็จับผิดว่าจักไผเป็นไผนะ
ไปอยู่นั่นนั่น
ก็แล้วก็ขอโทษขออภัยอะไรจ้ะพี่น้อง ทัก Messenger บางทีมันหลายโพดมันก็ไปเลื่อนหาบ่พ้อบางทีก็ได้
ตามกัน
กำลังเตรียมของอยู่พี่น้อง
อันนั้นพาไม่ได้เอามา
อันนี้คือกระชายนะจ๊ะพี่น้องจากกระชายป่า
บอกปะ พาหมอไปเอามาบอก
กำลังสิต้มเครื่องขนมจีน
บ่ได้เอามาซ้ำได้ให้เอาเอามาก็ได้
อันนี้ก็เป็นเครื่องหมูกระทะจ้า
ไม่ได้เขาปิดไว้อันนั้นเด้แมวคือยังนี่นะ
อันนั้นก็จะเป็น
ลืมเลยเห็นบอก
เป็นขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องเป็นตีนไก่แล้วก็ใส่เลือดใส่อย่างสิ ค่ะ อันนี้เครื่องหมูกระทะกินวันนี้นะคะ สบายดีพี่น้องเอามา ลงมือแล้วจ้ะพี่น้อง ลงมือแล้วจ้าอันนี้คือผักนะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเนื้อหมู แล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีลูกชิ้นนะจ๊ะหม้อก็สิมีสองหม้อพี่น้อง เป็นหม้อเตาแม่เล็กหม้อต้มเป็นหม้อสุกี้หม้อหนึ่งแล้วก็หม้อย่างหม้อหนึ่ง ก็กินในเฮือนเท่าไหร่พี่น้องว่ากินอยู่ข้างนอกมันมืด เปิดหน้าต่างให้ลมออก กิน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 จ้า จะได้ก็ขอบคุณพี่ออสหลายๆเด้อจ้าพี่ออสจากฮอลแลนด์นะจ้าที่เลี้ยงหมูกระทะเด็กๆและครอบครัวจ้าสุขสันต์ปีใหม่ขอพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เมื่ออื่นเราก็สิเฮ็ดขนมจีนแจกเพราะเป็นวันคริสต์มาสจ้าพี่น้อง
ใช้ใช้ขวดปลา
ขนมแจกชาวบ้านนะก็สิหาบแจกนะคะแต่งตัวเป็นสาวสตรีแล้วก็แจกนะคะ ทอเบิ่งรอส้มนะพี่น้อง เมื่ออื่นก็จะได้ไปไล่สด ขนาดสิไปประมาณบ่ายๆโมงแหละไปไล่สดพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์มันเก่าแล้วใครแม่ซื้อให้ใหม่ตัวเป็นสาวแล้วเสร็จโทรศัพท์เก่าๆอ่ะอายผู้บ่าวแต่ว่า พี่น้องมามามากินหมูกระทะน้ำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆจ้าพี่ออสจากฮอลแลนด์นะฮะ เพิ่นเลี้ยงซีครอบครัวเพิ่นเด้อพี่น้อง ครอบครัวเจ๊เจี๊ยบครอบครัวเจอัมบาราครอบครัวเจสี่แต่อาจจะเป็นพอลล่าเป็นคนกินก่อนหมู่เด้นี่ เมื่ออื่นก็จะได้ไปบ้านอำมาลาไปไร่สดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ว่า อยากให้เอาครอบครัวไปนำกับพังเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะบ้านก็ไกลพอสมควร อ่ะกินกินเด็ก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 กินกิน
ตักเอาอยู่นี่นะลูกจะพาลง
สีแรงบ่หมักกินหมดสีแรงลูกสิ้นนะ
เอาเอาของหลานเอา เบิ่งเบิ่งป้าสิตักให้ลูกละ
ลวกก่อนลูก
เอาเอาเอา
ลวกก้อนปูอัดนะ แซ่บบ่บ่ลวกนะ
หมักปูอัดเด้ยายจอย
กินตัวมันลวกสุกนั่น คีบดูไม่ทู่หรอกคีบแม่บังดู แซ่บบ่
เอา
บ่าวหน้ามา ผู้บ่าวหน้ามา
ไม่ทูเป็นไงวะ
สิไปเล่นยังมือปวดโรงเรียนอ่ะตา สิไปดึงเสื้อบ่ปวดโรงเรียนนะ น้อยๆนะก็สิบ่ดึงปิวบ่
ดึงกับบักแคนบ่ลูก
<laughs>
กระเป๋าแคนบ่ลูก
ไม่ได้ดู
หลา โอ้ย
ไปแรงแข่งกันสูง
แพงได้บักหลานะ
วันที่สิบสอง
สอง หลายมืออยู่สั
ลงไปนำเด้อ
เออเลยจะลง
กระส่วนหมู่ผู้บ่าวมานำหลายๆคนจะไปตีบานแข่งกับกระเทยนี่
คนได้ย่าตีมันนะ
พาหมู่มาดำผู้บ่าวบ้านห้วยขยองนั่น เอามาไอ้
เขา
ให้พวกไอ้สี่สาวพวกขาสาวไอ้ แก๊งสตรีเล็กกรีดการ์ดนะ
ตีบ้านบ่ได้ย่าตีบ้าน เขาบอกว่าเราไปเยี่ยมเบิดเลยเขาเลยสิทันมาทันแล้ว
หลานทรายพี่น้อง สรุปสิไปเรียนมาเลยจ้ะ
กิน
มันบ่โหไปเพิ่น เขายัน
ลวกให้เรา
บ่ทันนาทีสิบสองนาทีสอง
นะ
เออ เรียนไอทีบ่
อืมแม่
ลวกให้ยายไม่เกิด
เรียนอยู่ในสวรรค์นี่นะ
แค่สวรรค์เลยนะ
ให้เรากินกินเงินบอก
เอากินกินเด็กๆกินแซ่บๆอร่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็สิมีสาวออมแอมสาวจัน นี่บ่าวบุญตาค่ะอันนี้ก็ หลานชายลูกอายคนโต ส่วนสาวจันก็เป็นหลานสาวลูกพี่สาว สาวเตยค่ะสาวเตยก็เป็นลูกเพื่อนสาวค่ะบ้านข้างๆค่ะ อันนั้นก็จะเป็น
พันมันเรื่องหมอนบ่เข้าใจ
สี่สาวสามสาวค่ะกำลังเป็นสาวนะคะ กำลังเรียนเรียนไซโกสู
สาม
มสาม นี่สาวออมแอม
ให้พ่อนะจี
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะเลี้ยงปีใหม่ไอออสเพิ่นเลี้ยงปีใหม่ มือช่วงนี้ก็สิมีแต่งานเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้โรงเรียนกับทาสีกำลังสิแล้วแล้ว มือเปิดโรงเรียนก็สิเป็นวันที่สิบสองเนาะตอนแรกพอเราว่าวันที่เจ็ดแต่เพิ่นว่ามันจ่อโพดเพิ่นสิเตรียมของบ่ทันก็เลยเอาเป็นวันที่สิบสองเนาะพี่น้อง
ที่ไปถึงเฮาเสียง
แต่สุดกีฬานางสั่งไปตั้งแต่โดนแล้วก็
เต็มแล้วมั้ง
สามมือ
ยังบ่มาอยู่
เป็นเดือนสิบสองเลยวะ
เช้งแต่ผิดอันที่นาน
ติดหนาเนี่ย
ผมก็ท่าน
สิบสองนะเปิดภาคเรียนพอดี
ห้าวันที่อันนี้นะที่เก้าสี่เนี่ย มันก็จะสิบสิบเก้าเบอร์
สิบสองนะเปิดแล้วปิดเปิดจากปิดอันนั้นนั่น ปิดภาคเรียนที่หนึ่งนั่น
เซ็งนะมั้ง
เปิดเปิดแล้วเด้
เซ็งนะวันที่เจ็ดแปดมั้ง
อืม
เก้าเก้าไม่ใช่ไปเก้าเก้าโอเค
นั่นตักเอาเลย มันจะร้อนไว้
ไองานเปิดโรงเรียนกะตอนแรกกะสิว่ามีแต่ทีมงานแล้วก็ให้ชาวบ้านลงไปร่วมสนุกแล้วก็ให้เด็กลงไปร่วมสนุก ก็สิมีเด็กนักเรียนก็ใส่ใส่เสื้อผ้าห้องละสีพี่น้องส่วน ไอ้ชาวบ้านที่ลงไปร่วมกิจกรรมกะหลังจากเสร็จกิจกรรมก็สิมอบเสื้อให้นะครับพี่น้อง มีเสื้อเจ็ดสิบโต พี่นายเพิ่นให้มา แต่ว่าตอนแรกก็ว่าสิมีแต่เฮาแหละแต่สุดท้ายก็
ตอนนี้
ทางเมืองเพิ่นก็อยากมานำเพิ่นอยากมาร่วมพิธีนำไอ้ทางคณะเมืองเพิ่นนะพี่น้อง ทางอำเภอว่าแล้วล่ะก็ได้ ทางกรมการศึกษาก็สิลงมาเห็นบ่ เห็นคุณครูเพิ่นบ่เพิ่นอยากมาร่วมงานนำ
พูดยังขอมา
จ้ะพี่น้อง
ได้นะใช่แล้วพี่ได้ใส่อยู่เขาเขามือยาวเลย
บรรยากาศกินหมูกระทะ
แขนยาวเลยใส่
แล้วก็สำหรับเงินรางวัลก็สิเป็นอ้ายใหญ่ใจดีอ้ายหักของพอลล่าเองและอยู่อเมริกาเพิ่นสิซอยเรื่องเงินรางวัลเนาะ อ้ายกล้วยจากอเมริกาเพิ่นสิซอยเรื่องเงินรางวัลเพิ่นว่าเพิ่นมักการจัดกิจกรรม
เบรกปลาหมึก
มักการแบบว่าเพิ่นก็เคยจัดแบบว่าให้แข่งกีฬาสินะ
แอปตีบาน
แต่ถ้าจบงานนี้แล้วอาจสิได้จัดงานแบบว่าให้โควิดซา ก็ที่คุยกับอ้ายเพิ่นอยู่ว่า จัดเรื่องไอ้กีฬาเรื่องไอ้หยังนะพี่น้องแบบว่า
นี่คือหลังมันเนี่ยนะ
เอิ้นว่าหยังวะ
เอามือ
กีฬาแบบ ในอำเภอสินะให้ชาวหนุ่มแต่ละหมู่บ้านมาแข่งกันอะไรประมาณเนี้ยพี่น้อง มากินจิบๆจ้าแซ่บๆจ้าเด็กๆ
ใส่ไม่ได้เลยเขาอ่ะ มันล้นเลย
สิเอาอยู่มือค่ะ เอาลูกซีค่ะ
นี่คือหลานชายข่อยนะจ้า
ตักเอาลูกเอาบวงนะตักเอา
เพิ่นอยากเขียนพี่น้องเอ้ย
เนี่ยน่ะเอาบวงนะตักเอามาจังไดเอาไม่คู่คีบมันบ่ได้
แซ่บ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 จ้า ยายเราบ่มาเนาะ ที่จริงนะแถวแถวข้างๆเฮือนติดๆแต่เอิ้นเบิดสุคนพี่น้องเพิ่นกับบ่มาเพิ่นก็อาจสิเกรงใจเฮานั่นแหละ เราเนี่ยมาซอยมาเฮ็ดซอยบอกว่าเอิ้นมากินว่ามากิน เพิ่นก็สิแม่นเกรงใจเฮา
แล้วไปเต้น เราบ่มา
จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ส่งตัวแทนมานะคะส่งลาลูกมากินนะคะแม่บ่มาก็ลูกมากินค่ะ จ้ะพี่น้อง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เนี่ย
ไปว่าลองเพลงมือ ไปเต้นบ่
จ้ะพี่น้อง
ฮะ
ห้องเพลงเป็นบ่มืองานสิขึ้นห้องเพลงได้บ่ตา
บ่
มืองานเปิดโรงเรียนแม่สิขึ้นร้องเพลงสิร้องบ่ กิจกรรมที่เตรียมไว้ก็สิมีแข่งฟุตบอลแข่งฟุตบอลนี่สีมาสิเป็นนักเรียนจากโรงเรียนอำมาลาเดบ้านอำมาลามาทีมหนึ่งมาแข่งส่วนตีบอลเล่นี่ก็สิจับแข่ง สี่สาวแข่งเอทีมงานสตรีเหล็กนี่แหละพวกสาวสองนี่แข่งกับผู้บ่าวนะคะว่านางเตรียมผู้บ่าววัยรุ่นในบ้านแล้วนะให้พ่อบ้านจัดการให้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สับไปแข่งมันจะได้มีความเฮฮาป่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อัพไปแข่งกับกระเทยอะไรมันก็ต้องม่วนอยู่แล้วแหละเนาะ เพื่อผู้บ่าวไปเล่นกับกระเทยกระเทยก็ต้องมีความเฮฮาอยู่แล้วแล้วพี่น้องเนาะกสิมีเพราะตอนนี้พวกคนกำลังซ้อมบอลเลขไว้อยู่พวกไอ้สตรีเหล็กทีมสตรีเหล็กก็ได้
เดี๋ยวตีเองมาเลย
ส่วนกิจกรรมก็อาจสิมีแบบกิจกรรมคู่ผัวเมียกันนะก็สอบกิจกรรมแบบว่า ไอ้ ลูกโป่งนะพี่น้องมัดลูกโป่งใส่แอลละกาผัวเดาให้มันแตก <laughs> เอาความฮาแล้วก็สิมีแหล่นกระเป๋ามีดึงเสื้อ
เปิดไฟเลยสอง
นะพี่น้อง
ยันยันได้ไฟนะ
ก็สิแบบว่าให้เฮาต้องการความสมานสามัคคีของหมู่บ้านเฮางานของหมู่บ้านเฮานะพี่น้องนางเป็นคนนางอยากเฮ็ดมาแต่ดนแล้วแหละแต่นางเพิ่งมีโอกาสได้เฮ็ดนางก็เลยสิเฮ็ด ให้ชาวบ้านลงไปร่วมกิจกรรมนะเขาก็มีเสื้อผ้าให้แจกให้เพิ่นสอบเพิ่นร่วมกิจกรรมก็มีรางวัลให้เพิ่นก็อาจสิบ่หลายแต่ก็เป็นน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีข้าวกล่องก็สิอาจประมาณสามร้อยกล่องพุ่นแหละจังสิพอข้าวกล่องก็ได้พี่น้อง ก็ ก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยมาในเรื่องของโรงทานเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิติดต่อพอลล่ามาเองนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าก่อนสิจัดงานนี้ได้ก็มีแต่ผู้ใหญ่ซอยแหละเพราะว่าคันบ่มีผู้ใหญ่ซอยเฮาก็จัดบ่ได้เพราะว่า เฮาก็บ่ได้มีทุนบ่ได้มีหยังเฮาก็บ่ได้เป็นคนมีเงินน่ะนะพี่น้องที่นางได้เฮ็ดนั่นนี่ก็ย้อนผู้ใหญ่เฮ็ดแต่พี่น้องโรงเรียนแล้วนี่ก็ย้อนเอื้อยไข่แก้วเพิ่นเป็นคนสนับสนุนสร้างเนาะจนแล้วพี่น้องทาสีใหม่แล้วเรียบร้อยนี่ก็มูลค่าก็เบิดหลายพอสมควรพี่น้อง อุปกรณ์กีฬาก็เป็นเอื้อยไข่แก้วเสื้อผ้าก็สิเป็นทางด้านพี่ปุพี่นายเนาะ แล้วก็สุดกีฬานี่เป็นพอลล่าออกเอง เงินรางวัลก็อาจจะเป็นพอลล่าส่วนหนึ่งแล้วก็สิเป็นอ้ายใหญ่เพิ่นส่วนหนึ่งเนาะ เฮาก็อยากจัดอยากเห็นแววตาของเด็กๆมีความสุขแค่เฮามอบเสื้อผ้าเด็กๆเนี่ยเพิ่นก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าบางคนคนบ้านนอกบ้านนาเฮาน่ะ คนบ่มีกับบ่มีอีหลีได้พี่น้องบ่มีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าใหม่มันก็มีได้พี่น้องแค่เห็นเด็กๆได้ใส่เสื้อผ้าใหม่เพิ่นก็ตื่นเต้นกันแล้วพี่น้องเฮาก็มีความสุขไปนำเนาะก็เหมือนกับเฮาเฮ็ด กีฬาแล้วเฮามอบรางวัลให้เด็กๆนี่แหละเขาก็มีความตื่นเต้น เงินก็อาจสิบ่หลายพี่น้องอาจสิเป็นแต่ให้มันได้ทั่วถึงสู่คนนะนะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังในวันที่สิบสองนะพี่น้องนางได้วางมือไว้แล้วกับ ทางครูเพิ่นว่ามื้อนี้ก็ไปเว้ากับคุณครูเพิ่นแล้วว่าสิเอามื้อใดส่วนสีก็ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สีก็งามพอสมควรอยู่ทาเบิด โรงเรียนนั่นแหละ ทางเอื้อยไข่แก้วเพิ่นก็สนับสนุนในการสร้างโรงเรียนแล้วก็มอบ ปั๊มน้ำแล้วก็อุปกรณ์กีฬาหลายอย่างพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเสียหายพอลล่าได้เป็นสะพานบุญสร้างนั่นสร้างนี่ นั่นแหละ บ่ได้เป็นคนมีเงินดอกพี่น้องแต่ก็มีความสุขในการได้เฮ็ดได้สร้าง มื้ออื่นก็สิเฮ็ดขนมจีนแจกในบ้านนี่แหละพี่น้อง ถ้าสั้นก็สิได้ขอฝากบรรยากาศสนิทเด้อพี่น้องจ้านางก็สิไปกินคือกันละจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอา